เมื่อยูทูบเบอร์ฟิลิปปินส์คนตามเป็นล้าน ได้มาเปิดประเทศไทยให้คนฟิลิปปินส์ได้เห็น จนทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกอยากจะมากันเลย เขาจะพูดอะไรบ้าง ก็ขอโอกาสกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ เริ่มต้นตอนนี้พวกเขาก็ได้เดินทางจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์มายังกรุงเทพประเทศไทย ซึ่งพวกเขาก็กะว่าจะมาลองผจญภัยที่นี่ในทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความหลอน ความบันเทิง หรืออาหารวัฒนธรรม โดยพวกเขาก็ได้ไปผจญภัยตามสถานที่ต่างๆ และที่แรกก็เป็นตึกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเขากับเพื่อนก็ได้มาสำรวจที่นี่ด้วยความหวาดกลัว กลัวจนถึงขั้นเลือดกำเดาไหล และพอได้ผจญภัยกันในเรื่องของความหลอนเสร็จ พวกเขาก็ได้สำรวจตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งเขากับเพื่อนๆ ก็ดูจะชื่นชอบถนนกับวัดไทย และพอตกกลางคืน เขาก็ได้มาลองอาหารที่นักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยก็ต้องมาลองทุกคน นั่นก็คือแมลงกับหนอนทอดนั่นเองครับ แต่ว่าดูจากหน้าของเขา เขาน่าจะไม่อยากลองกินเท่าไหร่ แต่พอได้กินเขาก็พูดว่าแซ่บอร่อย หนอนอร่อยดี ส่วนแมงป่องนี่ก็อร่อยแปลกๆ โอ้โห แมลงสาบ นี่คนไทยกินกันแบบนี้เหรอเนี่ย รสชาติแมลงสาบเหรอ ผมไม่ขอพูดดีกว่า มาต่อกัน จระเข้ใช้ได้เลย และพอกินเสร็จต่อมาพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตกลางคืนในประเทศไทย ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขารู้สึกเพลิดเพลินมาก จากนั้นในวันต่อมาเขากับเพื่อนๆ ก็ได้ไปช้อปปิ้งที่ตลาดกลางคืน พร้อมไปต่อด้วยสุสานรถไฟ คือคอนเทนต์ของช่องของเขานะครับ มันจะเป็นแนวสำรวจเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ ซึ่งแน่นอนว่าบางทีก็ไม่ได้รับอนุญาต จนได้มีเจ้าหน้าที่มาไล่พวกเขาไป และเขากับเพื่อนก็เข้าใจ พร้อมกับได้เดินออกมา พวกเขาก็ได้เปลี่ยนแผนว่าจะไปท่องราตรีกันแทน และต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกชื่นชอบกลางคืนในประเทศไทยมากๆ ราวกับว่ากำลังเดินอยู่บนชายหาด มันเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งจริงๆ จากนั้นพวกเขาก็ได้ท่องเที่ยวจนเหนื่อยเลยนะครับ โดยในวันต่อมาเขาก็ได้ไปลองอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยม นั่นก็คือการล่องเรือในตลาดน้ำนั่นเอง แล้วเขาก็ได้บอกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขมาก เหมือนได้ย้อนกลับมาในวัยเด็กอีกครั้ง ซึ่งเขาก็ได้ใช้เงินช้อปปิ้งซื้อของที่นี่ไปถึง 2,000 บาท และจากที่ได้อยู่ในไทยมา 5 วัน ตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เขาจะกลับฟิลิปปินส์แล้ว และความรู้สึกของเขาที่มีต่อไทย เขารู้สึกว่าเวลาแห่งความสุขมันผ่านไปเร็วจริงๆนะ ไปฟังเขาพูดถึงประเทศไทยกันเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังจะกลับแล้ว หลังจากได้ใช้ชีวิตที่นี่ 5 วัน มันทำให้ผมเศร้ามากๆ คือผมมีความสุข แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินกับดินแดนแห่งนี้มาก ผมว่าผมจะต้องคิดถึงที่นี่มากแน่ๆ ทั้งวัฒนธรรม ผู้คน อาหาร วิวทิวทัศน์ สถานที่ที่สวยงาม คือประเทศแห่งนี้สวยงามมาก มันจะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ทั้งการเกือบโดนตำรวจจับ การได้ตะลุยสถานที่ที่น่าขนลุก ผมสนุกกับช่วงเวลาของที่นี่มาก แล้วก่อนที่จะกลับ เขากับเพื่อนก็ได้ไปชื่นชมวัดไทย การได้ลองนั่งตุกๆกันยังมีความสุขนะครับ และแน่นอนว่าหลังจากที่เขาลงคลิปนี้ มันก็ทำให้มีคนฟิลิปปินส์หลายคน ที่ได้เข้ามาดูพร้อมกับได้รู้จักกับประเทศไทยมากขึ้น แถมยังดูตื่นเต้นกันเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่า ฉันน่ะเคยอยู่เมืองไทยมา 6 เดือน ฉันคิดถึงอาหารและวัฒนธรรมของพวกเขาจริงๆ มุมมองในชีวิตของพวกเขาเนี่ยมันยอดเยี่ยม ตอนที่ฉันจะกลับฟิลิปปินส์มันเศร้ามาก แต่ไม่เป็นไร เพราะฉันจะกลับมาประเทศนี้อีกแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ในประเทศไทยสนุกมาก ขอให้โชคดีและปลอดภัยในเวียดนามนะ คือเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศต่อไปที่เขาจะไปนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความตื่นเต้นนะครับ โอ้โห ขนลุกกับทุกสิ่งที่คุณไปที่นี่ ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้ารางรถไฟ วิดีโอนี้น่าทึ่งมาก การที่ได้สัมผัสวัฒนธรรมของประเทศอื่นเนี่ยมันสุดยอด ฉันขอขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ชมความงามและวัฒนธรรมในประเทศนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาตัดพ้อถึงคนในประเทศของเขาเองนิดนึงนะครับ ผมขอแนะนำพวกคุณได้ไหม ก่อนที่พวกคุณจะไปต่างประเทศเนี่ย พวกคุณจงเที่ยวฟิลิปปินส์ประเทศของตัวเองให้หมดก่อน รักประเทศของเรา ก่อนจะออกนอกประเทศ ผมแค่อยากจะแนะนำว่าคุณควรเที่ยวประเทศตัวเองก่อน คอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาชมเมืองไทย ว้าว เมืองไทยเนี่ยสวยจริงๆ ฉันอิจฉาคุณมาก คุณอายุแค่นี้ก็ได้สัมผัสถึงความงามของเมืองกรุงเทพแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารู้สึกบ้ามาก สิ่งที่ฉันชอบที่สุดก็คือตอนที่คุณกินแมลงสาบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่คือวิดีโอที่ฉันรอคอยมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาชื่นชมนะครับ ว้าว สวยจังเลย และคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาพูดถึงความรู้สึกกับประสบการณ์ที่เขาได้เคยอยู่ในประเทศไทย และมันก็ทำให้เขาคิดถึงประเทศแห่งนี้มาก เขาพูดว่าคิดถึงเมืองไทย วิดีโอนี้ทำให้ฉันจดจำความทรงจำได้มากมายที่นั่น มันรู้สึกดีมาก ฉันขอขอบคุณคุณมาก และคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาชื่นชม เยี่ยมมาก ฉันชื่นชมความสวยงามของประเทศไทย และรอคอยที่จะไปที่นั่นอยู่เช่นกัน และคอมเมนต์ต่อมาก็พูดว่าช็อกมาก ขอบคุณที่นำเสนอประเทศไทย สถานที่ในฝันของฉัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ขอบคุณที่พาพวกเรามาชมเมืองไทย ฉันรู้สึกสนุก ถึงแม้ฉันจะดูอยู่ที่บ้าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เนื้อหาคุณภาพ คุณนี่เข้มแข็งจริง ๆ ประเทศไทยสวยงามมาก และคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาบอกด้วยความคิดถึง ฉันเนี่ยคิดถึงความสนุกที่ประเทศไทยจริง ๆ วิดีโอคุณภาพ แต่ว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาขอเห็นต่าง เพราะประสบการณ์ของเขาที่มีในประเทศไทย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาพูดว่าฉันไม่ใช่แฟนคลับคุณนะ แต่ประสบการณ์ของฉันที่ประเทศไทยเนี่ยมันช่างหนักหนา เพื่อให้คุณอยู่อย่างปลอดภัยในประเทศไทย รักษาตัวด้วยล่ะ ขอให้คุณกับเพื่อนๆปลอดภัย คือไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเจอเรื่องอะไรมานะครับ และคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้พูดถึงความรู้สึกที่ประทับใจ ฉันอยู่ที่นั่นเป็นครั้งที่ 2 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว และต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันชื่นชอบมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันสนุกกับการดูการเดินทางของคุณมาก ฉันน่ะชอบดูหนังสยองขวัญของประเทศไทย และเมื่อฉันได้ไปลองสถานที่ผีสิงในประเทศไทย มันดีมาก ขอให้คุณปลอดภัย ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้รู้สึกทึ่งกับตลาดกลางคืนของไทยนะครับ ตลาดกลางคืน แล้วก็อีโมจิมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยช่างสวยงามจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาพูดว่าโชคดีครับพี่ ผมเองก็อยากไปเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเสียดายที่ไม่ใช่หอคอยร้าง และคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาพูดถึงความรู้สึกของเขาที่อยากมาเมืองไทยนะครับ เขาพูดว่าเหตุผลที่ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย มันก็เป็นเพราะวัฒนธรรมของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สวัสดีพี่ชาย ฉันขอไปที่นั่นด้วยได้ไหม สถานที่ผีสิงในประเทศไทย ดูจากคอมเมนต์แล้ว เสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชื่นชอบประเทศไทยกันเยอะเลยนะครับ ซึ่งก็รวมถึงเจ้าของช่องด้วย คือเขาเนี่ยมีความสุขจนไม่อยากจะกลับบ้านกันเลยทีเดียว ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ